มาแล้วนัดกูอยู่ข้างหลังมึง
อะไรคือ
โอ้ยแหลกยังวะ เออมันกำลังโหลด
ไปทางไหนต่อ
ให้พบคำ
จำได้ว่ามันจะมี
เออมันให้ขึ้นออฟฟิศปะ
ตึกที่ให้เข้า นี่นี่นี่อันนี้ป่ะหรืออันไหนสักอันนึงอะ จำได้มีสักตึกหนึ่งอะวันนั้นอะเล่นแล้วมันก็ไปบักตรงนี่อันนี้ป่ะ
ไหน
อะไรเอ่ยนะ
ใช่เหรอ คำแนะนำ
ไม่ใช่
ตึกขวาปะนี่ไงเออนั่นแหละ
เออตึกนะกูกด E เข้ามา
เอาเหี้ยนะเข้าไปแล้ว เราด้วย คลิกที่ปุ่มสินค้าทางด้านล่างเพื่อสลับสินค้าคลัง แล้วก็สินค้าคลังสามารถเข้าถึงรายการเขียนกันไว้สินค้าคลังเลยมา What the fuck
จำได้ว่ามันจะมี อะไรให้ทำที่อะไรอยู่ในทางนี้แหละ
มึงว่ามันจะ มี jump scare ไหมวะเฮ้ยคอมตัวนี้เปิดหมายความว่าไงวะ มึงว่ามันจะมี jump scare ไหม
ค้นหารหัสค้นหารหัส
เฮ้ยกูจำเอ้ยนี่ไงไอ้นัทกุญแจ เปิดขี่ไอ้น้องมันเจ็บมากที่เห็นคุณชอบพี่ชายคนนี้
ปลดล็อกประตูปลดล็อกประตู
เฮ้ยเฮ้ย
ปลดล็อกอะไรวะ
โอ้พี่ชายพี่ชายเจ็บมากขนาดนั้นอะอะไรนับถอยหลังอะไร เฮ้ยมึงดูรูปดิ เฮ้ย แม่งลืมตา ยังไม่ลืมวะ
ภาพกูใส่หูฟังคอม
อ้าว
และน่ากลัวขนาดนั้น
ดวงจันทร์ดูแปลกไปหน่อยนะคืนนี้
จำได้กูเล่นอยู่แค่ตรงนี้แหละแล้วกูก็แล้วกูก็ล่วงตกน้ำไป
มันน่าจะมาเร็วๆนี้ ใช่แล้วกูก็บั๊กไงประเด็นตอนนั้นอะ เชี่ยนี่มันพระจันทร์ในไอ้นี่ปะวะในเรื่องไอ้โซอีเตอร์คนนั้นดูไม่เป็นมิตรมันไม่ใช่คนเลยสัส
สิ่งนั้นไม่เป็นมิตร อะไรคือคนดีสิ่งนั้นไม่เป็นมิตร
โอ้โอ้ตื่นมาอุ้ยมีคนลากเรา แต่มันก็ jump scare เอาไม่ไม่ไม่ เอากูกระตุกกูกระตุกเอาโยกใหญ่เลยโยกอะไรกันโอ้มีเทียนด้วยอืมว่าเทียนไงน้อง
Set to box set to box ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
อันนั้นมึงเอา เทียนยัง นี่ไงตรงเนี้ย ไหนเอา เอามึงเป็นอะไรวะ
กดอะไรอ่ะ กดอะไรใช้อ่ะ I อ่ะ F อ๋อ สัตว์ F F ภาษาไทยเลย
อะไรอะ Seek out a book or to coach crush เฮ้ยมันกูจำได้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีทางให้ไปหรือเปล่า นี่เปิดประตูได้นะ เออ
จำได้ว่าผีมันในนี่เราต้อง
มันจะไล่ใช่ปะ
ไปลองไปทางนี้
เอ้ยไปไหนอะไม่ลองเลย เหี้ยน่ากลัวว่ะ
ดูไปหา
มึงรู้ใช่ไหมว่ามันมันกดวิ่งได้
เฮียแล้วกูใส่ฟังคอม
ไปแล้วรอเพื่อถามเจ้าของที่นี่
โอ้ดูกูย่อดิดูกูย่อดิ
ไหน โอ้ย่ออย่างงี้ว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆเหี้ยกูจะเล่นจบไหมเนี่ยไอ้สัตว์ น่ากลัวชิบหายเฮ้ย แย่แล้วนั่น กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเปิดประตูนัด ยี่นัทแม่งไม่ค่อยพูดเลยเหี้ย
กูกำลังงงคืออะไรอะ
นี่นี่นี่
ประตูในประตูเหรอบ้านโนบิตะ คือบ้านโนบิตะ
เฮ้ยเปิดได้ทุกบานเลยวะ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ถ้าจำไม่ผิด
จ้า
มันจะอะไรนะมันจะให้ทำอะไรนะ เฮ้ย
รอด้วยดิรอด้วยดิ
เปิดเอ้ย
แม่งเปิดได้เปิดไม่ได้ยิน
กด E ไงกด E เปิด Yo bro ว้าว
อุ้ย ตกใจ
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยเคี้ยใครวาง redstone ไว้อ๋อไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวโตน
รูมวิช
เฮ้ย
รูมวิช
ทำไมมันสั่น
ซิมมาวะ วิล โปรเทสยู มันแปลว่าอะไร
ๆอุ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรอะไร อ๋อ ในหมู่บ้านเล็กๆมีพี่น้องอยู่สองคน
ในหมู่บ้านเล็กๆมีพี่น้องกับเด็กกำพร้าสอง
กำพร้าด้วยนะมีพี่สาวน้องสาว คนอยู่ในความยากจน
อยู่ในความยาก
และหิวโหยอย่างต่อเนื่อง หนึ่งวันมิโอะที่อายุน้อยกว่ามาถึงบ้านที่เต็มไปด้วยความสุข
โอมิโอ
อือหือรินคนแก่กว่าคนหนึ่งกลายเป็นขีปนาวุธ What the fuck ขีปนาวุธคือเหี้ยอะไรวะ เธอถามมิโอะแต่ไม่เคยบอกว่าทำไมมิโอะถึงสนุกมาก What the hell เมื่อไหร่วันผ่านไปรินก็มาถึงความคิดสุดท้ายแล้วมิโอะก็ต้องกินดีโดยไม่มีเธอ
เขากลายเป็นขีปนาวุธแล้ว
อะไรวะ หึงหึงหวงลินและเพื่อตอบสนองความหิวโหยของเธอ เธอได้กินน้องสาวของตัวเอง What the hell มึงแดกน้องตัวเองเลยนะลินมาสู่ความตระหนักว่ามีมิโอะได้รับเงินอย่างลับๆสำหรับทั้งคู่
กิน กินขีปนาวุธเข้าไปอ่ะ
จีมันขีปนาวุธเฉยเธอถูกหลอกหลอนด้วยความผิดที่รุนแรงนำไปสู่รูปลักษณ์ลึกลับที่ปากที่สองด้านหลังของหัวเธอโอ้ยเหี้ยมีสองปากโง่
อันนี้ อ๋อไอ้ผีที่มันมีปากข้างหลังอ่ะ
เออมันเป็นปากที่มิโอะร้องไห้เพื่ออาหารเป็นอย่างอื่นลินจะบวชร้าวไอสัตว์พี่กลายเป็นขีปนาวุธไปแล้ว
ฟูลเมทัลอัลติเมทเลย
อืม
โอ
โอ้้อาหารหนูพิษ
หนูพิษ
กูได้ยินเสียงหนูจี๊ดจี๊ด
เอ้าได้หนูแล้วทำอะไรกับมันอ่ะ
ไอ้เอาไปเผาปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
ดับไฟดับไฟ
เฮ้ย
ปิดประตูยังไงอะ
กด อี ไง เมื่อกี้มันมาใช่ไหม
เฮ้ยเปิดตัวมันเดินมีเสียงอ่ะเสียงหัวใจเต้นอ่ะตึกตักตึกตัก
เว้ย
ตัก
ไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์
มึงไงรูปมีรูปด้วยมีรูปมีรูปมีโอะด้วย
มีโอหิวโหยไปแล้ว มันต้องหาหนูอะอย่าแยกกันหากันเลย
แยกเหรอ
เออ เอ้ยเนี่ยกูมาอยู่ห้องแรกแล้วเนี่ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้นั่น
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจ เฮ้ย
เกินไหมปะ
เหี้ยแดก
เหี้ยนะตุย
เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลย
เฮ้ย อ้าวกูโดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียงคนดังเลย
หันมันมาอีกแล้ว
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจะพามันวิ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตามตามมาเป็นที่อะไรจุดเกิดอะ
เฮ้ย ไอ้นั่นมันไล่กูนะช่วยด้วยช่วยด้วย กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว กู Fast and Furious อะตอนนี้
เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้หมามันแคมป์
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย มันเข้าไปยังไงอ่ะมันแคมไม่เลิกเลย
ไหนวะมันอยู่ไหน
กูอยู่จุดเกิดนี่อ่ะ
มาแล้ว กูช่วยมึงเองนะ
หาหนูพีกูจะไปยังไงอ่ะ
แล้วหนูเอาจากไหนวะ เมื่อกี้มึงเจอ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมิโอ
มิโอที่เป็นขีปนาวุธเหรอ
เออ ไอ้สัตว์ตกใจอ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงหนูโอ้นี่หนู ขวา โอเค
ไปต้องรีบไปรีบไปมิโอไปทางนู้นแล้ว
ไปไหนทางไหนวะ
เดินไปทางมันเดินมันเดินกลับไปทางนู้นแล้วเราต้องรีบไป
เฮ้ยกูอยู่ห้องที่เจอรูปมิโอ เฮ้ยมันมาหากู มันมาหากูนะมันแคมป์กู เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ดีนะกูเก็บเทียนทันไอสัตว์
เฮ้ยมีชั้นสองเว้ย
มึงอยู่ชั้นสองเหรอ
อืม
หนูอีกตัวอยู่ไหนวะ
ถ้ากดย่อถ้ากดย่อมิโอมิโอจะเห็นว่า มันเหมือนมันได้ยินเสียงเลย
รู้อะเฮ้ยห้องนี้เปิดได้โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้เหรอ ไอ้นั่นมันเจอยังวะ
ไม่เจอเลยยังไม่ได้ยินเสียงเลย
มันอยู่มันอยู่กับกู
เออห้องที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยอ่านเรื่องไม่รู้เรื่องเลยกู
เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงหนูแล้ว
เฮ้ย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  มันอยู่
กูได้หนูแล้ว
แล้วทำไงต่ออะเผาเหรอ อ๋อไอ้นั้นไอ้ห้องตรงกลางมันมีนี่ปะวะถ้าจะไม่ผิด
ห้องนี้เหรอ
ไอ้ห้องที่มันเป็นอะไรที่มันใหญ่สุดอะ ไปแล้วสัส
ไม่เห็นมีเชี่ยเลย
แวนละแวนละนี่ไงห้องนี้ไง
เออเอามิโอมามิโอมา
เอาแล้วทำไงอะ
เฮ้ยย่อเออ สัตว์
เอาตายเหรอ
ไอ้ที่ตอนนั้นมันไม่เห็น โอ้แล้วหนูตก
เอาเหรอ มาหาแล้วแล้วกูจะไปเอาหนูยังไงอุ้ยอุ้ยมันไล่กูไอ้นัท อู้ เอ้ยเอ้ย
ห้องที่มีรูปหัวกะโหลกที่มีหัวกะโหลกปะ
ไอ้นัทหลังหลังหลัง โอ้โอ ว่ากูน่าจะตายว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยบล็อก
เหี้ย โอ้หนูตกไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ย หวยไม่ยอมเลยสัตว์มาดิ นี่ทำไงอ่ะ
โยวิ่งไล่กูอยู่โยวิ่งไล่กูอยู่ โยวิ่งไล่กูไอ้เหี้ยห้องอะไรเนี่ย แหม กูไม่กลัวมึงพี่โอ๋ชัด มึงเข้ามาทำดนตรีอะไรในจุดเกิดเนี่ย
ไม่ไม่ไม่อุ้ย
ไม่ก็เหี้ยแล้วเดี๋ยวก็มันก็เข้าหรือว่า
มัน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 ไม่รู้มันไม่รู้
สกยำสแกน ไม่ นี่กูเมื่อกี้กูลอยเลยเนี่ยดูจุดเกิดแล้วก็ตามสแกนต่อหน้ากู
อุ้ย ไอ้นัท กูไปแล้วนี่หนูมันอยู่ห้องซ้ายปะ เฮ้ยนี่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลย นี่นี่ไงนั้นด้านนอก เฮ้ย
เฮ้ยซ่อนได้
มีผีตัวต่อไปเร็วเหรอ
กูเห็นอะไรไม่รู้เรื่องแสง
กูได้ยินเสียงหนูแต่หนูอยู่ไหน
มันอยู่มันอยู่ห้องกู มันอยู่ห้องกูมันไปไหนมันไม่ไปไหนเลยมันดักแคมป์กู ไอ้หมานี่กูอยู่กูอยู่ข้างหลังอะกูซ่อนอยู่แล้วมันอยู่ห้องกูเนี่ย
ไอ้เหี้ย อันนี้ชั้นสอง
นี่มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ถ้ามึงกดย่อมึงสามารถเข้ามาหลบหลังหลังหลังนั้นได้นะหลังหลังที่มันเป็นม่านอ่ะ ไม่มันเป็นเหมือนม่านกั้นอ่ะ
ไอ้ยี่กูโดนมันไล่ไอ้สัตว์มันขึ้นไปตรงจุดเกิดเมื่อกี้ มันให้เก็บหนูเอาไปเผาแน่เลย เหลือไปให้มันกินวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน ไปเผาห้องกลางอ่ะที่มันมีเหมือน แท่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอันนี้อีกห้องนึงเจออีกห้องนึง
ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะไอไอใช่ใช่ใช่ไอไอไอห้องที่มันมีนั่นปะมีมี
ต้นไม้
มี หรอไอ้แค่กูสาเจอแล้วหนูแม่งไปแรนดอมเกิดหายากแล้ว
เออ เฮ้ยเปิดได้อีกชั้นหนึ่ง นี่ห้องเก็บของ อุ้ย อุ้ยเหี้ย เทคนิคการหลบอะไรกัน
เออไอ้ขี้หมาไอ้สัสหลบไอ้เหี้ยแล้วกูเดินเข้ามาเจอเลยเนี่ย สัตว์อยู่ตรงนั้นก็ไม่บอกเดินเข้าไปเต็มเต็มหน้าเลย
ไปแล้วกูวิ่งแล้ว อ๋อต้องเอาไปชุบยาพิษแล้วเอาให้มันกินไว้นัดกูจำได้แล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้หมาไอ้เหี้ย
กูอะไรก็เข้ามาดิ ต้องไปชุบยาพิษไอ้นัทแล้วมึงเห็นถ้วยที่เราจุดที่เราเกิดอะ
มันมีเสียงอยู่แถวเนี้ยเสียงหนูอะ มีห้องนี้กูผ่านมา
เออดิ โอ้ยมันกำลังอันนี้ไป เชี่ยมันแคมป์เรา เจอก็วิ่งอะแค่นั้น กูกำลังตามตุ่มมันไป
ห้องนี้น่ะเหรอ
เฮ้ยเนี่ยห้องเนี่ย
ห้องเหี้ยอะไรไม่รู้แหละไอสัตว์มาแล้ว แย่ตายไอสัตว์กูตาย
เอามันไล่ตามมึงอะ เอ้า
กูเข้าห้องไม่ทัน
แล้วอยู่ๆมาฆ่ากูเฉยนะหนัง ยังไงนัท
ทำไงอ่ะ
ยังไงเอาหนูมา
ทำอ๋อที
ได้ปะ เฮ้ยนัดหลังมึง
อย่างนี้เหรอ
หลังมึง
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ในในห้องเดียวกับมึง
<laughs>
ดูดิไปยังวะ กดอีได้ปะ
แต่มึงกดดิอ่ะอ่ะเดี๋ยวมึงกดให้กูดิ
ไม่ได้วะ ยังไงอะ ยี่หนูมันไปไหนหมดวะ เนี่ยถ้วยเนี่ย
กูเห็นด้วยแล้วแหละ
อุ้ยไอ้นั่นไอ้เหี้ย มันตามกูมันตามกู ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า กวนเร็วยิ่งกว่านรกไอ้สัตว์ไปแล้ว
ก็เหี้ยแล้วไอสัตว์กูอยู่ข้างหลัง ดีนะกูเห็นเงินกูหลบทัน มันขึ้นไปหาหนูชั้นสองดิ
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงอยากมาหากูได้เนาะ ไอ้สัตว์
มัน
กูนั่งเอบ
มันเล่นมึงแล้วเหรอ
เออมันเล่นกูแล้วมันอยู่ชั้นสองไอ้นั้น ไอ้เหี้ยกูจำได้แล้วหนูมันอยู่ไหนตัวหนึ่ง กูรีบไปเอาแล้วกัน อุ้ยไอ้สัตว์มันแคมป์กูไอ้เหี้ย
เจอกันจุดเกิด กูเดินกลับแล้วกูเห็นนะ
มาดีสัตว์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  มาดีสัตว์มาดีสัตว์มาดีสัตว์
ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ก็เหี้ยแล้วก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ยแล้วมาตามมึง
เหี้ยของจริงกันเนี่ย
เอาแล้วกูบักหน้าจอปะเนี่ย
เข้าไม่ได้แต่เข้าไม่ได้มาดีไอ้เหี้ย
ขึ้นชั้นสองแล้วนะกูขึ้นชั้นสองแล้ว ไอ้เหี้ยไม่มีเลย อุ้ย
ต้องอยู่สักลิ้นชักหนึ่งเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋ออยู่ในตู้ไอ้สัส แล้วไงต่อวะ
โยงหลบนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย แล้วมันมาไล่กู
ต้องจูเข้าไปหลบ ต้องจูเข้าไปหลบข้างหลังเลย ไอ้ข้างหลังป้ายอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะทะลุแมปมาไอ้สัตว์
อืมบริษัทเรียบร้อยหนูกูไปแล้วหนึ่งตัว มันเหมือนเป็นทางเลี้ยวเลี้ยวไปปุ๊บแล้วก็จะเจอ
เอ้ยนี่ไงกูเจอหนูอีกตัวแล้วนะหนูมันมาเกิดใหม่ที่เดิม
มันจะเกิดที่เดิมตรงนั้นแหละ
ใช่ใช่
ไอ้ช่องนั้นอะ
แล้วก็ไอ้ห้องไอ้ห้องไอ้
เอาแบบ
อุ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย
อ้าว ตายฮะ
เหี้ยไปหวัดแล้วกู ไปห้องเดิม
สวัสดี
ไอ้นั้นเปิดอะไรเหี้ยเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอืม
มันไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องเล่นกับความรู้สึกมันนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวิ่งชนแม่งเลยมาดิ
เราวิ่งไปหาหมอป่ะ ห้องนี้ป่ะห้องนี้ป่ะ
ก็มันอยู่เนี่ยแหละ ไอ้นี่ไง หนูให้มันกินอีนั้นแหลกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย วิ่งชาร์จเลยมันอยู่ไหนวะ กูจำได้ว่ามันจะอยู่ในห้องรูปรูปโมลิ และอยู่ในตู้หนูอะ
อยู่แถวนี้แหละกูได้ยินเสียง แย่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละรูปอุ้ย อ้าว ไอ้สัตว์